อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
บาร์เซโลนาปวดใจ แฟนบอลเมินซื้อเสื้อเบอร์ 10 บาร์เซโลนายอดทีมแห่งศึกฟุตบอลลาลิกาสเปน ประสบปัญหายอดขายเสื้อเบอร์ 10 ตกฮวบฮาบ นับตั้งแต่เลโอเนล เมสซี่ ย้ายออกไปค้าแข้งให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศส ปัจจุบันเสื้อหมายเลข 10 ของบาร์เซโลนาถูกส่งต่อให้กับอันซูฟาติ นักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปี ซึ่งทีมตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ถึง 1,000 ล้านยูโร แต่ยอดขายเสื้อหมายเลข 10 ที่เคยเป็นของนักเตะระดับตำนานอย่าง มาราโดน่า โรนัลดินโญ่ โรมาริโอ และเมสซี่ ในฤดูกาลนี้กลับซบเซา โดยสื่อในสเปนระบุว่าเสื้อของฟาติ ซึ่งระยะหลังประสบอาการบาดเจ็บต่อเนื่อง ไม่ได้อยู่ในกลุ่มท็อป 6 ในยอดขายของสโมสรเลย โดยแฟนบอลแคว้นคาตาลัน เลือกจะใส่เสื้อของกาบี้ เปดี้ และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้มากกว่า ถ้าคุณต้องการเสื้อของฟาติ ต้องแจ้งพนักงานให้สกรีนชื่อเขาลงไป เนื่องจากเราไม่ได้มีเสื้อพร้อมชื่อและเบอร์ไว้ในสต็อก พนักงานรายหนึ่งเผย โดยสื่อในสเปนย้ำอีกว่าในช็อปของบาร์ซ่านั้น ในช็อปของบาร์ซ่ามีเสื้อหมายเลข 10 บนหุ่นโชว์ แต่ไม่มีชื่อด้วยซ้ำ เสื้อเบอร์ 6 ของกาบี้เป็นที่นิยมมากๆของแฟนบอลวัยรุ่น เปดี้ และเลวานดอฟสกี้ก็ด้วย ส่วนมาร์ค อังเดร เทอร์สเตเกน และเฟรงกี้ เดยอง ได้รับความนิยมรองๆลงมา คิมเพมเบ้โทรโข่งขอโทษแฟนแปแอแชร์หลังแพ้โมนาโกเพื่อลดความตึงเครียด เพสเนล คิมเพมเบ้กองหลังปารีสแซงต์แชร์แมง ตัดสินใจใช้โทรโข่งกล่าวขอโทษแฟนบอลหลังเกมลีกเอิง นัดบุกมาแพ้กับโมนาโกยับเยิน 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งช่วยลดบรรยากาศความไม่พอใจของสาวกได้เป็นอย่างดี แปแชร์เริ่มมีผลงานที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ซะแล้วในหลายเกมหลัง กระทั่งล่าสุดออกมาโดนโมนาโกถล่มเละที่สตาร์ดลุยเดอร์ โดยทีมดังแห่งปารีสแซงต์แชร์แมง ปราศจากสตาร์ดังที่เดี้ยงกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งเลียเนลเมสซี่ มาโก วาเรติ และเคลียน เอ็มบัปเป้ กระทั่งหลังจบเกมคิมเพมเบ้ที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมพ่ายโมนาโกช่วง 10 นาทีสุดท้าย ตัดสินใจเดินไปหาแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์ ทั้งๆที่กัปตันทีมมาร์กินโยสได้ปรามเอาไว้ แต่กลายเป็นว่าคำขอโทษของเขาเป็นที่ยอมรับของกองเชียร์ซึ่งปรบมือให้ มันแย่มาก เรารู้ดี สิ่งเดียวที่ผมสามารถบอกได้ก็คือ ขอบคุณที่เดินทางมา อย่าจากพวกเราไป เรายังต้องการพวกคุณ เราจะระดมความคิดกันในห้องแต่งตัวเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราจะก้าวเดินต่อกันในวันอังคารนี้ คิมเพมเบ้หมายถึงเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก ที่จะต้อนรับบาเยิร์นมิวนิก สื่อปูด เอ็มบัปเป้มีเงื่อนไขลาแปแชร์ สื่อใหญ่สเปนออกโรงเผย คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส รอย้ายไปค้าแข้งให้กับเรอัลมาดริดทีมในฝันแบบไม่มีค่าตัว เนื่องจากเงื่อนไขในสัญญา สามารถอำลาทีมปารีสแซงต์แชร์แมงได้แบบฟรีๆ เอ็มบัปเป้แสดงจุดยืนมาตลอดว่าต้องการย้ายไปเล่นในลาลิก้ากับเรอัลมาดริดและส่อเขาเซ็นสัญญากับราชันชุดขาวแบบไม่มีค่าตัว หลังหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 กระนั้นก็ดีกองหน้าวัย 24 ปีสร้างเซอร์ไพรส์ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดออกไปอีก 3 ปี จนถึงเดือนมิถุนายน 2025 จนดูเหมือนว่าเขาล้มแผนการย้ายสู่สังเวียนซานติอาโกบาร์นาบิวอย่างเด็ดขาดแล้ว ต่อกรณีดังกล่าว ล่าสุด สปอร์ตอ้างว่า เอ็มบัปเป้มีโอกาสเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดแถมจะย้ายสังกัดแบบไม่มีค่าตัวด้วย เนื่องจากเขาทำเงื่อนไขกับแปแชร์เอาไว้ว่า สามารถย้ายได้แบบฟรีๆก่อนหมดสัญญาในปี 2025 ซึ่งหมายความว่าศูนย์หน้าเฟรนช์แมนจะลงน้ำหมึกกับราชันชุดขาวในปี 2024 ทั้งนี้เอ็มบัปเป้เคยเอ่ยกับนิวยอร์กไทม์เมื่อปี 2022 ถึงเรอัลมาดริดว่า คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมไม่เคยไปที่นั่น แต่มันดูเหมือนเป็นบ้านของผมหรืออะไรประมาณนั้น